สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาถึงจังหวัดลำปางนะคะ และจุดที่ส้มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดที่เราลงจากรถของชาวบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าการที่จะมาวัดนี้ค่ะ ต้องขึ้นรถโฟร์วีลนะคะ ท้องถิ่นแล้วก็ขึ้นมาบนเขา จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะคะ เดินแล้วก็จะเดินขึ้นบันได เดี๋ยวจะไปเห็นภาพพร้อมๆกันค่ะ บางท่านเห็นรูปก็พอจะนึกออกแล้วนะคะว่าการที่ต้องลัดเลาะเดินทางขึ้นบันไดอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เพื่อที่จะไปไหน นี่ก็คือวัดเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดลำปางค่ะ วันนั้นนะคะจำได้เลยว่าไปถึงตอนเช้าเนอะ เพราะว่าเรากะอยู่แล้วค่ะว่าจะต้องเดิน แล้วก็จะต้องอากาศร้อนมากๆเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องขึ้นไปค่ะ ว่ากันว่านะคะ วัดแห่งนี้นะคะ หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลท่านได้เดินทางมาสักการะแล้วก็ศรัทธาค่ะ ประกอบกับวาระครบรอบ 200 ปี รัชกาลที่ 4 พระราชสมภพ จึงมีการสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นค่ะ แล้วในจุดที่ไปนะคะ อย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราต้องเดินขึ้นบันไดไป แล้วก็จะมีจุดให้พักบ้างค่ะ จุดพักก็พักไปถ่ายรูปไป จิบน้ำไป ก็อย่าให้เหนื่อยนะคะ ก็ค่อยๆเดินชมวิวสวยๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปช่วงเช้าๆค่ะ จะได้ไม่ร้อนเนาะ เพราะอากาศเดี๋ยวนี้ค่อนข้างร้อนมากๆเลย ค่ะ ไปกันต่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถึงจะเหนื่อยแต่ว่ามีความสวยงามทั้งวิวแล้วก็ทิวทัศน์ ดูเหมือนมีหมอกจางๆด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็มีความสุขค่ะ สุขเพราะว่าเราจะกำลังจะไปพิชิต สิ่งสำคัญอย่างที่เราเคยเห็นแต่ในรูปเนาะ เราก็ต้องไปเห็นให้จงได้ค่ะ แล้วอยากจะบอกนะคะว่าให้เพื่อนๆมาในช่วงที่เดินไหวเนาะ เดี๋ยวถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ย ขึ้นไม่ได้ก็อดไปชมความงามด้านบนนะคะ เสียดายแย่เลย ค่ะ ถ่ายรูปกันเยอะและก็เดินต่อค่ะ อันนี้ก็คือถ่ายลงมาจากข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสะพานที่เมื่อกี้เรานั่งถ่ายรูปกัน สังเกตวิวด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นภูเขาสูงเลยค่ะ บันไดก็ทำมาอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อนๆคิดออกไหมคะว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าคนที่เดินขึ้นเขาโดยที่ไม่มีบันไดแบบนี้เนี่ย ช่างแบบมีความศรัทธามากๆเลย ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ แล้วป้ายนะคะก็จะมาคอยให้กำลังใจเราตลอดค่ะว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไปไปมาๆก็หลายนิดแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นพระธาตุเจดีย์สีทองเนาะ สังเกตเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือป้ายให้กำลังใจต่างๆ แล้วก็ป้ายบอกทางค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นศาลาสวดมนต์ค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเรานั่งอยู่ในศาลานะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาค่ะ ตรงนี้ก็คือระเบียงศาลานะคะ ก็จะเห็นมีระฆังห้อยอยู่ด้วยค่ะ ช่างเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ เราเห็นยอดเจดีย์สีขาวๆโผล่มาเรื่อยๆแล้วนะคะ และนี่ค่ะ เจดีย์ที่เราพูดถึงนะคะ เจดีย์สีทอง ตรงนี้เราก็มากราบพระค่ะ กราบที่เจดีย์นะคะ จุดนี้มองไปไกลๆจะเห็นเป็นขาวๆ ไม่ทราบเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะเห็นยอดเจดีย์ต่างๆค่ะ เจดีย์ลอยฟ้านะคะ ยอดดอยพระบาท ความสูง 838 เมตรค่ะ และนี่ก็คือภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาสวดมนต์ค่ะ เรียกว่าวิวดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆ คิดไม่ออกเลยนะคะว่าคนที่มาสร้างเนี่ยทำได้ยังไง ด้านนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นศาลาสวดมนต์ก็คือถ้าหันข้างไปก็จะเห็นเจดีย์เนาะ แล้วก็ถ้าตรงนี้ค่ะเราก็สามารถมานั่งพักแล้วก็สวดมนต์นั่งเงียบๆสงบแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ เรียกว่าได้ชมภาพสวยๆ ก็คุ้มมากๆเลยกับการเดินขึ้นมาหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ นั่งมองวิวกันไปเพลินๆ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย บ้างก็สวดมนต์ บ้างก็นั่งเงียบๆ ซึ่งว่าความมีเสน่ห์ของวัดนี้นอกจากความสวยแล้วก็คือ ความตั้งใจที่เราจะต้องเดินทาง หลายอย่างนะคะ ขึ้นรถเดินขึ้นบันได แล้วก็มาให้ถึงจุดที่สูงสุดค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ ก็เคยเห็นแต่ในรูปแล้วก็ในภาพยนตร์นะคะ พอได้ไปจริงๆแล้วก็สวยอย่างที่คิดจริงๆค่ะ สวยมากๆ แต่นี่เราโชว์บันไดให้เพื่อนๆเห็นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราลงแล้วค่ะ เราก็ลงบันไดเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างทางก็เก็บภาพบรรยากาศหรือภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้มาที่นี่แล้ว เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ชอบบรรยากาศมากๆเลย แล้วก็ชอบในความ ศรัทธาของชาวบ้านนะคะ ที่สามารถสร้างออกมาเป็นแบบนี้ได้ค่ะ ตอนนี้เราลงมาถึงด้านล่างแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังมีจุดที่สามารถไปสักการะได้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่มาวัดนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะ เพราะว่าเหมือนกับลงมาแล้วเนี่ยบางท่านก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้เดินชมข้างล่างค่ะ ก็มีจุดสักการะอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะคะ ถ้าส้มจำไม่ผิด สำหรับจุดข้างล่างนี่ก็คือเดินทางราบค่ะ ไม่ได้อันตรายหรือว่าไม่ได้ยากยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปอยู่ด้านขวามือนะคะ จะมีกิ่งไม้บังอยู่ อันนี้ก็จะเป็นภาพชัดขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งนะคะที่สวยงามแล้วก็ คงจดจำได้ในการเดินทางนะคะว่า วิธีการเดินทางไปเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่วัดหน้าค่ะ ว่าจะเป็นวัดอะไร จะต้องขึ้นบันไดฝ่าฟันอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ